สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel มาถึงช่วงนี้นะคะ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง ค่ะ คุณผู้ชมรู้จักแหนแดงกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ซึ่งมีทีมนะคะจากศูนย์ข้าวจังหวัดราชบุรีนี่แหละค่ะ เขานำเอาแหนแดงมาไว้ในนาข้าวมากมายเลยทีเดียวค่ะ แหนแดงจะมีประโยชน์แค่ไหนอย่างไร เราไปติดตามเรื่องราวของ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง กันค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข วันนี้ทีมศูนย์ข่าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เขาก็มีทริคดีๆ มานำเสนอดูแล้วเหมือนกับว่างานนี้ต้องลุยลงบ่อ แต่เอ๊ะพวกเขาจะมาช้อนอะไรกันนะ ไปติดตามชมกันครับ
เอ่อวันนี้พอดีเราดูแล้วแหนแดงที่บ้านที่ที่ศูนย์ชักเริ่มหมดแล้วเลยมาหาแหนแดงไปเลี้ยงกันใหม่ เพื่อจะได้ไว้ใช้ในกิจกรรมเอ่อเพิ่มไนโตรเจนให้ต้นข้าวกับคลุมดิน มาวันนี้เรา
วันนี้
ไปหาแหนกันเพราะว่าจะไปใส่แปลงนา
ครับ อ๋อพอดีได้ หนึ่งเดือนแล้วลองเอาเนี่ยไปลง
วันนี้เราก็มาดูที่ตรงนี้ ตรงนี้คือเป็นเป็นแหล่งเก็บน้ำของ ของของชาวบ้าน ที่มันมีแหนแดงอยู่เราก็ มามาหากันครับสุรชัยคิดว่าใช่แหนแดงไหมเนี่ย
ต้องลองดูครับ
งั้นลองตักมาดูนิดนึงก่อนดีกว่ามันใช่ปะ
ครับ
อ๋อมันมีปนกันอยู่นี่
ปนมีมีแหนเขียวด้วย
แหนแหนแหนเขียวที่เป็นแหนเป็ดก็มี
ครับ
ฉะนั้นแต่มันปนเล็กน้อยไม่เป็นไรถ้าเราเลือกได้เราเลือกเอาเดี๋ยวเราเลือกเฉพาะแหนแดงไปถ้าเราเลือกได้นะอ่างั้นช้อนมาเลยมาช่วยกันช้อนดีกว่า ได้เอาไปเก็บไปเลี้ยงต่อ ที่ศูนย์ จริงๆแล้วมันมีตามห้วยหนองคลองบึงนะแต่ว่ามีเป็นบางที่ไม่มีทุกที่เราต้องไปหาดูว่าตรงไหนมีเพราะว่าแหนแดงมันจะต้องอยู่ในที่ที่เขาใช้ ยากำจัดวัชพืชน้อยๆมันถึงจะเกิดขึ้นได้
หลังจากนั้นพี่ขาวแวนและพี่สุรชัยก็ได้ไปดูแหนแดงที่ปล่อยไว้ในนาข้าว
สุรชัย วันนี้ไหนๆคุณก็มาตรวจแปลงนาแล้วเราไปดูแค่ดูแหนแดงที่เรา ใช้มันเป็นไงบ้าง เอ๊ะมันก็
ผมขอเอา
มันก็ขยายตัวดีนี่เท่าที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
มันก็ขยายเต็มเลยนะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อน
อันนี้ข้าวเดือนกว่าเราใส่ไว้ตอนตอนที่เราดำใหม่ๆนิดเดียวเองนะ
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เทียบเลยพี่
อืมขยายตัวเหมือนเหมือนปูพรมเลย
โอ้
ถ้าคนมาไม่เข้าใจคิดว่าเราเอาพรมมาปูไว้นะ
ใช่ครับยังดีเลยเนี่ย
ครับ มันจะช่วยดึงไนโตรเจนมันยังดีเลยเนี่ย
ใช่ครับ ผมดูเหมือนว่าน้ำมันจะดีกว่าที่ว่าเราเคยที่เราไม่เคยใส่อ่ะพี่
เพราะอันนี้เราไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้าเลย
อย่าคุมหญ้าเลยนะ
เป็นอินทรีย์เลย เดี๋ยวเราต้องมีการประกาศให้รู้ว่าสมมติว่าใครต้องการ ให้มาเอาแบ่งไปได้เลย
ครับ
เพราะเราจะได้แจกฟรีให้เพื่อนบ้านบ้าง
ครับ
ให้สมาชิกบ้างงั้นเดี๋ยวเรา
ครับ
ไป หว่านแปลงโน้นต่อ
ครับผมเดี๋ยวจะเอาจากตรงนี้นะครับไป
ครับ
ไปหว่าน
โอเค
ครับผม
เพราะเรามีแปลงแปลงทดลองแล้วก็แปลงสาธิตไว้ตรงข้างศูนย์อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปใส่กัน แต่ตอนนี้มันก็ด้วยเราเพาะเลี้ยงไว้นานบางทีก็มีการเจือจางเอาไปใช้หมดไปอะไรไปเราก็ต้องไปเพิ่ม ทีนี้ที่เราเพาะไว้เราไม่ได้เพาะไว้เพื่อจำหน่ายแต่เพาะไว้เพื่อแจกจ่าย ใครขาดอะไรก็เพราะเรามีในกลุ่มที่เป็นอยู่ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กคือ Facebook อะไรพวกนี้ก็มีการแชร์กัน ให้มาเอาไปต่อยอดกัน
หมดแล้ว <laughs>
นี่แหละ ไม่เกินอาทิตย์เนี่ยมันกระจายกระจายตัวเต็มเลยแหละ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมาดู
อ๋อ เทคนิคการใช้แหนแดงในแปลงนานี้ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ต้องการลงทุนอะไรมากมาย อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีม ในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า ฟาร์มชาแนล
คุณผู้ชมอย่ามัวแต่ชมเพลินนะคะ เพราะว่ากำลังใจจาก เอส เอ็ม เอส สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ
รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนนะคะ รีบส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้กำลังใจกันได้นะคะ พิมพ์ F แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบค่ะ จากนั้นส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ทุกคะแนนนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆของทุกทีมที่เข้าร่วมประกวดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมติดตามนะคะ ข่าวสารทางการเกษตรดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เพียงแค่เข้าไปกดไลค์ใน Facebook ของเรานะคะ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราสามคนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้ก็เป็นมาตรวจแปลงครับของคุณพี่คาแวนนะครับ แปลงของพี่คาแวนก็มีทั้งหมดหกแปลงนะครับวันนี้เราก็จะมาตรวจเรื่องหนึ่งการวัชพืชขึ้นตามร่องข้าว ครับ แล้วก็เพื่อข้าวปนนะครับที่เราตั้งไว้ สามสี่ระยะ ครับระยะนี้ที่เรามาตรวจก็คือว่าเป็นระยะของหนึ่งเดือน ส่วนระยะที่เพาะกล้านั้นเราได้ตรวจกันไปแล้วนะครับ เจอระยะเพาะกล้าที่ตรวจไปก็คือไม่เจอสิ่งเจือปน